สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เรครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KKJD ครัวคริตจานด่วนนั่นเอง
ครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เลครับวัตถุดิบของเรา
วัตถุดิบของเราต้องบอกเลยวันนี้เนี่ยผม ตั้งใจมากนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะนำเสนอ
อ่า
อย่างเต็มที่
อ่า
เต็มกำลัง
อ่า
วัตถุดิบของเรานั่นก็คือ
อ่า
หอยครับ
หอยหวาน
ใช่
นำหอยมาสดหรือเปล่าก็ต้อง
เป็นไงสด
สดมากหอยหวานกรุบกรับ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 
อันนี้คือชื่อเมนู
ใช่
พี่คิดเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเรื่องของอาหารคาวเนี่ยคือเป็นลำดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบว่าของหวานเนี่ยคือต้องยกให้ผมวันนี้เนี่ยผมจะทำแพนเค้กสูตรพิเศษนะผมแบบว่าเพิ่มความอร่อยนะหอมมันเข้มข้นเรียบร้อยแล้วด้วยนมข้นจืด
และที่สำคัญถ้าเกิดคุณมาใช้กับอาหารคาวอย่างผมเนี่ยนะมันจะไม่กลบรสชาติเดิมของอาหารด้วย
เตรียมไว้หมดแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้ เตรียมไว้ก่อนคุณไมค์
ผมเอาหอยไปลวกก่อนนะการลวกเนี่ยครับผมก็ให้เขาคลายความเค็มของน้ำทะเลด้วยใส่ลงไปเลย นะครับผมลวกประมาณสัก นาที2นาทีนะครับเราก็จะเอาหอยหวานของเราขึ้นแบบนี้ พี่เลทำอะไรเนี่ยแพนเค้กใช่ไหม
แพนเค้ก
เดี๋ยวคุณจะฟลิปให้ผมดูใช่ไหมอ่ะมา
ท่านผู้ชมนับถอยหลังพร้อมกันครับ
ครับ ครับ
3 2
2 <laughs> มันยังไม่สุก
3 2นี่
นี่สวยงาม
ไม่อยากจะโม้
โอเคสุดยอดไปทำต่อ หลักกระเทียมนิดนึงผมมีพริกนะฮะเน้นสีเขียวนะครับผมเป็นหลัก
ทำไมอ่ะ
มันจะสวยกว่า น้ำตาลปี๊บนะฮะใส่ไปก่อนน้ำจิ้มไก่นี่ก็หวานอยู่แล้วใส่ไปหน่อย เรามีน้ำปลาปรุงรสตามใจชอบตามที่คุณชอบแหละ เอาซีอิ๊วตัดนิดนึงเอาล่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะแกะหอยของเราออกมานะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตรงปลายนี่จริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปกินเขานะพี่เลครับ
โอ้แกก็ช้า
พี่เลก็มาช่วยกันแกะหอยกันหน่อยสิ
รายการให้ เฮ้ยผมแพ้ว่ะ
แพ้หอยจับคงไม่เป็นไรมั้ง
ไม่คันเลยคันขึ้นมาถึงนี่เลยหายใจ
ถ้างั้นไม่ต้องถ้างั้นไม่ต้อง
นิ้งหน่องเลยตายเลยนะ
ได้
บิ๊กเอ็กดู
โอ้โหสวยงาม มันไปกับเจ้าตัวแพนเค้กอย่างมาก
ผมไม่ต้องลอง ผมรู้แค่ดูเฉยๆเนี่ย
สุดยอด ผมว่ารายการต่อไปเนี่ยเขารอเราแล้วล่ะ
สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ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 
ดูนะท่านผู้ชมครับ
Oh my god
Oh my god เฮ้เกิน
Hey girl Oh my god เป็นไรมากเปล่า
ลุงบ่นอีกแล้ว
ผมว่าคนอย่างผมนี่อยู่ยากไม่ใช่โลกนี้อยู่ยากคนอย่างผมเนี่ยอยู่ยาก อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
แต่พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดแล้วอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์ 9:30 นหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ